อันนี้ไม่ได้ กินข้าว ใส่ดีว่าเพื่อน
รอ
ไอ้ห่างไอ้ห่างเร็วๆดิ ใส่ใส่ซื้อๆเลยป่ะ เออ ซื้อๆเลยเนาะ
เธอเธอชอบไหมบอก
ไม่ชอบฟันห่าง ไม่ชอบฟันห่าง
เต้ล่ะ
เต้เต้ไหนอะ
มีแต่เต้ครับไม่มีเต้
เต้ไหน เต้ไหน
มีแต่เต้ครับไม่มีเต้ มีแต่เต้ครับไม่มีเต้
อ๋อ เฮ้ย
ไม่รู้ซ้อมเช้า
บอกว่าอะไรครับผมบอกคุณว่าอะไร
มานะครับ
กี่วันแล้ว
อ๋อ ไปแล้วไปแล้วครับ
มาเหอะมาเหอะ
ไม่เอาเดี๋ยวอู้ส่งแค่ดอกกุหลาบมันไม่จริงใจอ่ะ
บาง บางนานส่ง
ส่งแค่ดอกกุหลาบจริงใจหน่อยเจอกันใต้ครับ เจอกันครับพี่บัง เดี๋ยวผมลงใต้เจอกันครับมารับผมตั้งแต่วันแรกเลยนะ ตั้งแต่วันแรกมารับผมเลยนะ
ไปเรื่อยไปทั่ว
มารับพวกผมตั้งแต่วันแรกเลยนะพี่บัง
วันแรกครับ
สบายดีครับโอ้ยฮิรันกิติเชอร์สวัสดีครับ เพื่อน บอส สบายดีครับ จัดไปครับพี่ เพื่อนสบายดีหรือเปล่าคุณบอส อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปอาบน้ำมาจะไปหาหมอแปรงฟันก็ไปแปรงปากกระเหม็น
แปลงแล้วครับแปลงแล้ว
บางอะไรเนี่ยโทรศัพท์นะครับ
อ่ะไปเรียนนี่ไง
บางว่างปะ
ไปดีครับ
ไม่ว่าง มันคือเวลาพักผ่อนผมเนี่ยผมไม่ค่อยว่างหรอกถ้าอยู่กับผมได้อยู่ โน่นในกล่องโน้นโน่น
อะไรนะบาง
ตรงไหนครับ
บาง
นะ มันคือเวลาพักผ่อน
ทำไม
นอน
โอ้
หมดละรุ่นเล็ก เดี๋ยวรุ่นใหญ่ พี่นามา โค้ชครับถ้าจะไปคัดฟุตบอลฟุตซอลต้องไปเรียน ที่
ที่หมอนทอง
ที่โรงเรียนก่อนไหมครับ ลองติดต่ออาจารย์สกุลมาก่อนนะครับ บางกล่องเก็บโทรศัพท์ ระวังตำรวจจับ นานเต้นเด็ก อะไรวะเต้นเด็ก อะไรวะ พูดจาก็บัดจัด บางนานกล่องเก็บโทรศัพท์มือถือยังไม่เจอเลยครับ ยังไม่เจอเลย เชื่อมครับผม ผมยังไม่เจอเลย เครื่องปลอมมีครับ มีอยู่ แต่เก็บหมดแล้ว เด็กไม่ค่อยกล้าหรอกเพื่อนไม่กล้ากับมันไม่กล้ากับ ข้าหรอกเพราะว่า
ไปนอน
เก็บจริงยึดจริง อากาศหนาวไหมครับไม่ครับวันนี้
เอาโทรศัพท์มาเหอะ
วันนี้ไม่ครับ ผมยังไม่เจอกล่องโทรศัพท์เลยเนี่ย มีครับ มีฝุ่นอยู่
เอาโทรศัพท์มาเหอะ
ผมส่งมาชื่อน้องกล้อง เดี๋ยวลองผมถามมันก่อน
โทรศัพท์
ก็นั่นไง
เอาเร็วๆเหอะ
วันนี้จะตื่น
บอกอะ
ถ้าไม่แก้ผมวันนี้นะ บอกแน่
ทำไม
พูดดีๆแล้วไม่ฟัง
ทำไม
ใจดีแล้วไม่
ไม่ไม่แก้ทำไม
นี่ บอกอาจารย์เนี่ยเขาเพิ่งทำผิดทำผิด
ฮะ
มีรากใส่
อืมผมก็ตัดนานละ
ไม่มึงไปตัดมามึงตัดแต่นี้เดียวมึงตัดใหม่แล้วอย่า
ตัดแค่ข้างหลังขึ้น
ส่งขนมไม่ได้ ส่งมาได้ครับแต่กินแค่เนี่ยกล่องกล่องใหญ่นะ โอ้เนี่ยเต็มตะกร้านะทุกคนเนี่ย ผมบอกให้เนี่ยเต็มตะกร้านะห้องใหญ่ทั้งหมดเนี่ย
เออมาเหอะ
เต็มตะกร้านะห้องใหญ่ทั้งหมดอะ
เร็วๆเหอะ
ไปนอนก่อนค่อยไปจะไปตอนไหน
ไปโรงพยาบาล
ไม่อยากเต็มตะกร้านะทุกคนเนี่ย
จะไปตอนตอนนั้น
เห็นตรงนี้เหอะกล่องกล่องรองเท้าผมยังไม่พออ่ะผมต้องมาใส่ตะกร้า เสียงเสียงเด็กดื้อครับ เสียงเด็กดื้อ
โอ้
เด็กดื้อครับ
เร็ว
เร็วก็จะหมดแล้ว
ของใครบ้างเนี่ย
หอวังหอวัง กวางเรนเดียร์ยังครับนี่ยังไม่ใช่หน้าหนาวครับยังไม่มีกวางเรนเดียร์ครับ แล้วเด็กตั้งแต่อายุสิบสามปีขึ้นไปครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหนึ่งพัน หนึ่งร้อยคนทุกท่านครับ บางนานที่นั่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหม ไม่ครับ นี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีแต่ก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ้หมา
แล้วก็มีเด็กดื้อคนหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ย ตื่นแล้วครับกำลังแกล้งตัวอยู่
เฮ้ย โทรศัพท์
ไหนวะ
อุ้ย เร็ว บางพาไปนะ
ใครนะเด็กดื้อครับ
บางพาไปนะ ใช่ปะ
เอาเฟล ไปโรงเรียน ครับผม ทำอะไรอ่ะ
นักเตะกี่โมง
บอลเตะไอ้พวกนั้นเตะ
หาสี่โมงเย็นครับพวกเนี้ย แต่วันนี้เจ้าเต้าอ้วนนะไปเตะฟุตซอลนะ ถึงโชคกุลนี่
บางเลยเหอะ ต้องไปถอนวันนี้กับวันพฤหัส วันจันทร์เคลียร์ช่องปากวันอังคารใส่เหล็ก โอ้ยโทษทับ
ตีไม่อยู่ครับตีเป็นกายภาพบำบัด
คืออะไรกายภาพบำบัด อืม
บ่ายสองครับ ไม่มีหายครับ ลงครับลง ขอบคุณพี่หมูพลอยครับ ห้าสิบ สวัสดีครับ อ่ะ กูยึดระดับมึงไม่ออกจากหอมึง ฮัลโหลหนึ่ง ตามตะวันนี่ครับพี่น้อง พี่แข่งที่ไหนสมุทรปราการครับ อุดมคงคาสมุทรปราการครับ